สวัสดี你好ค่ะทุกคนในคลิปนี้นะคะโมนาก็จะมาพูดถึงนะคะคำศัพท์ที่เกี่ยวกับคำว่าสัปดาห์กันค่ะคำว่าสัปดาห์ในภาษาจีนนะคะ จริงๆเนี่ยมันก็สามารถมีเรียกได้อีกประมาณแบบ2แบบ3แบบนะคะที่เราสามารถเรียกกันได้เนาะแต่โมนานะคะจะมาบอกหนึ่งวิธีนะคะที่เราเนี่ยมักจะใช้พูดกันเยอะนะคะแบบในจีนแผ่นดินใหญ่เลยนั่นก็คือคำว่าซิงชีนะคะซิงชีคำนี้เนี่ยมันก็จะแปลว่าสัปดาห์นะคะ ส่วนถ้าเกิดเรานะคะจะพูดวันในสัปดาห์เนี่ยเราก็สามารถใช้คำว่าซิงชีตัวนี้ได้ค่ะซึ่งเราสามารถใช้ตัวคำว่าซิงชีตัวนี้นะคะแล้วก็ตามด้วยตัวเลข เรามาดูกันเลยค่ะว่าวันจันทร์อังคารพุธนะคะในภาษาจีนเนี่ยจะเรียกว่ายังไง วันจันทร์นะคะนั่นก็คือคำว่าซิงชีอี ซิงชีอีนะคะวันจันทร์ส่วนวันอังคารนะคะก็คือซิงชีเออนะคะซิงชีเออวันพุธเขาคือซิงชีซานซิงชีซานนะคะต่อไปเขาคือ วันพฤหัสบดีนะคะนั่นก็คือซิงชีซื่อ ซิงชีซื่อ ต่อไปนะคะก็คือวันศุกร์เนาะวันศุกร์ก็คือซิงชีอู ซิงชีอูนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็นับมาจนถึง5วันแล้วนะคะนั่นก็คือวันจันทร์ถึงวันศุกร์ถูกไหม ในการนับวันตรงนี้นะคะถ้าเกิดเราท่องตัวเลขได้เนี่ยหรือว่าเราจำตัวเลขนะคะจำคำศัพท์ตัวเลขได้ก็สามารถเรียงตั้งแต่วันจันทร์มาเลยเนาะเราจะเริ่มนับ1เนี่ยตั้งแต่วันจันทร์มานะคะพอเราได้วันจันทร์ถึงวันศุกร์แล้วเราไปนับต่อกันที่วันเสาร์ค่ะวันเสาร์นะคะก็คือซิงชีลิวนะคะซิงชีลิวแต่เรานะคะจะหยุดตัวเลขไว้จนถึงซิงชีลิวนะคะคือเราจะหยุดตัวเลขไว้จนเลข6ส่วนวันอาทิตย์เนี่ยเราจะไม่ใช้ว่าซิงชีชีนะคะแต่เราจะพูดว่าซิงชีรื่อนะคะซิงชีรื่อหรือว่าซิงชีเทียนนะคะซิงชีเทียนทั้งสองคำนี้นะคะสามารถใช้แทนกันได้ค่ะซึ่งก็คือเป็นวันอาทิตย์แล้วคำว่าซิงชีรื่อหรือว่าซิงชีเทียนตรงนี้นะคะมันต่างกันยังไงเนาะซึ่งคำว่าซิงชีรื่อนะคะเราเนี่ยสามารถใช้ในภาษาพูดก็ได้นะคะหรือว่าใช้ภาษาเขียนก็ได้เนาะแต่คำว่าซิงชีเทียนนะคะเรามักจะใช้ในภาษาพูดซะมากกว่านะคะหรือว่าถ้าเกิดเราใช้ในการเขียนเนี่ยเราก็จะใช้นะคะคำว่าซิงชีรื่อมากกว่าค่ะ ส่วนคำอื่นๆเนาะอย่างเช่นสัปดาห์ที่แล้วหรือว่าสัปดาห์หน้านะคะเราจะใช้คำว่าช่างกับเสี่ยนะคะมาเป็นตัวบอกครั้งที่แล้วนะคะหรือว่าครั้งถัดไป นั่นก็คือครั้งที่แล้วนะคะก็จะเป็นช่างซิงชีนะคะหรือว่าช่างกับซิงชี ส่วนสัปดาห์หน้านะคะก็คือเซี่ยซิงชีนะคะหรือว่าเซี่ยกับซิงชีค่ะเดี๋ยวเรามาทบทวนวันทั้ง7กันดีกว่านะคะเดี๋ยวเริ่มกันที่วันจันทร์เลยเนาะเพราะวันจันทร์เนี่ยเราก็จะใช้ตัวเลข1ใช่ไหมมาเป็นการเริ่มต้นนับวันจันทร์นั่นเองนะคะวันจันทร์ก็คือซิงชีอีนะคะซิงชีอีวันอังคารซิงชีอาซิงชีอาวันพุธซิงชีซานซิงชีซานวันพฤหัสบดีนะคะซิงชีซื่อซิงชีซื่อ วันศุกร์ ซิงชีอู่ซิงชีอู่วันเสาร์ซิงชีเลี่ยวซิงชีเลี่ยว วันอาทิตย์ซิงชีรื่อซิงชีรื่อนะคะหรือว่าซิงชีเทียนซิงชีเทียนค่ะ